สวัสดีครับวันนี้วิทย์ภูเขียวสิมาเปิดราคาควายครับผม ควายเราก็มีหลายตัวอยู่ครับ เบิ่งอยู่ในคอกซะก่อนเด้อครับเด้อ ควายเรามีหลายแม่อยู่ ครับผม เอาบ่เป็นการเสียเวลาครับบ่เว้าหลาย ไปพ้อกับเจ้าของควายเพิ่นเล่นนะครับเนาะ เอาพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่ชื่อว่างใดแนะนำผ่านชื่อนะครับ
ซื้อกอบครับ
ซื้อกรอบนะครับเนาะ
ครับ
อยู่บ้านใดตำบลใดครับผม
บ้านหนองตะไก้ตำบลโอโลอำเภอภูเขียวชัยภูมิครับ
ครับผมอันดับแรกผมขอเบอร์โทรเลยครับ
เบอร์โทรเอา 080
080
161
161
0448
0448
ครับ
อันนี้ เบอร์โทรเจ้าของควายนะครับเนาะ
ครับผม
ซื้อพี่หยังก่อนครับ
ซื้อกอบ
ซื้อกรอบครับผม พี่สิมาเปิดควายราคาแม่ลูกนะครับเนาะ
ครับ
แม่ลูกโคมนี่แม่สูงเท่าไหร่ครับผม
137ครับ
137เป็นแม่สาวลูกแรกบ่ครับ
ครับแม่สาวลูกแรก
แม่สาวลูกแรกด้วยครับเด้อ FC เอ้ย เปิดพร้อมลูกนะครับเนาะ
ครับ
เปิดพร้อมลูก ลูกนี่เป็นเสื้อสายมากเลยครับผม
ลูกของเจ้าเพชรดำครับ
โอ้เป็นเพชรดำผสมโตผสมหลอดครับ
ผสมหลอดครับ
ผสมหลอดมีใบยืนยันบ่ครับ
นี้ครับ
โอ้ขอเบิ้งใบยืนยันนะครับ
ครับ
ครับผม เบิ้งใบยืนยัน หมอใดเป็นผู้มาทับเนาะนี่
หมอโบ้ครับหมอกรมปศุสัตว์ภูเขียว
โอ้กรมปศุสัตว์บ้านเฮาตัวหมอโบเนาะ
ครับ
เจ้าเพชรดำ นี่เด้อครับเด้อ ใบพร้อมหลอด เจ้าเพชรดำ หมอโบเป็นผู้ทับครับผมอยู่หมอโบกรมปศุสัตว์ภูเขียว ครับผม ลูกเป็นลูกสาวหรือลูกชายครับนี่
ลูกสาวครับ
โอ้ลูกสาวจักเดือนแล้วพี่
ได้2 เดือนกับ7 มื้อครับ
เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดในตัวลูกก่อนนะครับเด้อ โอ้ลูกใหญ่ลูก ข่าวดีทั้งลูกก็ได้ ลูกสาวเด้อครับเด้อ ลูกสาว ลูกเจ้าเพชรดำ
2 เดือน 7 วัน
โอ้ย2 เดือน 7 มื้อครับผม สันหลังว่ามันสันหลังหมูรถ กลมอุลูดครับ ลูกสาวครับ หางพัวดีดี โคแม่นโลกนี่พี่สิเปิดเท่าไหร่ครับผม
เปิดมา160,000ครับ
เปิด160,000คุณบ่ครับ
ครับ
ครับ ฮะรู้จักราคาแล้วรู้จักเบอร์โทรแล้วมาเบิ่งรายละเอียดในตัวควายกันครับ
เดี๋ยว
โคมแม่ลูกนี่160,000เด้อครับเด้อ160,000 บาทแม่นบ่พี่
ครับ
160,000 บาท ควายผมเข้าใกล้บ่ได้มันตื่น เล็บครับผม จับเชิดขึ้นหน่อยนะพี่ เบิ่งรายละเอียดครับ ข้อสองอ่อง
เอาจะเป็น
ตาแต้มแก้มจ้ำครับผม ข้อสองอ่อง เบิ่งหน้าเขาด้วยครับเด้อ หน้าเขา จับเจิดขึ้นหน่อย เออบุกเผาใหญ่ครับผมโอ้เออบุกเผาใหญ่ขาตะเกียบดี ครับเบิ่งเล็บครับ สูงเท่าไหร่ครับพี่ควาย
137ครับ
137ก็แม่ลูกเปิดพร้อมลูกเนาะครับเนาะ
ครับ
ลูกสาวเจ้าเพชรดำ
ยัดจริงอ่ะ เย็ดนิ่ง
ลูกสาวเจ้าเพชรดำนี่เด้อครับลูกสาว2 เดือนเท่าไหร่ครับพี่
7 มือครับ
2 เดือน 7 มื้อครับผมโอ้ลูกสาวงามครับผม
7 มือ
สำหรับโคมนี่ผ่านไปพี่ มีอีกอยู่นะครับเนาะ
ครับ
มีสามโคมครับกล้วย พี่เล่าเมื่อนี่ FC ผู้ใดสนใจก็ทักมาหาพี่เราได้ โคมนี่โคมแม่ลูก ลูกสาวเจ้าเพชรดำมีใบหลอด มาพี่เอาโคมต่อไปออกมาเลย ลูกสาวเจ้าเพชรดำ เบิ่งอยู่ในคอกเด้อครับเด้อ งามเพิ่นแม่ลูกคู่นี้ แม่ก็หางปวดดีๆ ไปได้ยามาใส่ละไอ้อันยาไปหาก็ยังเห็นกันนะบ่
พูดละครับ ทางเก่าของพูดละ
<laughs> โอ้ไก่เติบเด้อยาเนาะ
ครับเมื่อนั้นผมไปออกจากท่านไปอีกแล้วไปต่อไป
ลงไปเรื่อยๆเห็นบ่ ฮอดท่ามพุ่นน่ะ
แต่ว่าทางแยกเข้าบ้านน้อยน้นแดง
ครับ
ไปเมื่อนั้น
เอาพี่มันเก้าแล้วครับ มาแล้วโคมที่สองครับผม โคมที่สอง
อ๋อ
รายที่รายออกไปหาเขาทะลุ
แม่ลูกคู่นี้ เป็นลูกผู้บ่ไอ้
ครับครับลูกผู้
ลูกผู้เนาะ
ครับ
ลูกได้ยักปีแล้วเพราะ
ลูกได้10 เดือนครับ
10 เดือนบ่ได้ฮอดปีเนาะ
ครับ
เป็นลูกชายเด้อครับเด้อ เปิดโคมแม่ลูกโคมที่สองครับผม ลูกชาย นี่เป็นเชื้อสายมากเลยครับ
เสื้อสายผู้เพิ่นเอามาเพิ่นก็ว่า เสื้อเบิ่มอะไรจากพี่แม่นหรือว่า
โอ้ครับผมแต่บ่มีใบยืนยันบ่พี่โอ้ครับผม
ครับผมมีใบยืนยัน
เพิ่นว่าลูกเบิ่ม
แต่ยกขาท้องนี่เบิ่มแท้ทับได้แล้ว3 เดือนกับอีกจากมือแล้ววะมือ
วันที่ 24กับ4 เดือน
อันทับหลอดทับ
ทับรอดครับ
โตครับ
รับรอดจ้ะ
มีใบรับรองบ่ครับ
มีครับ
นี่จ้ะ
เอามาครับเอามาใบรับรองมาเลยควายแม่นี่สูงเท่าไหร่พี่
สองอันนี้36ครับ
ครับผมเบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับเด้อ หน้าเขาเปิดครับผมตาแต้มแก้มจ้ำเชิดหน้าขึ้นน้อยนึงพี่ ข้อสองอ่องครับผม เอื้อบุพร้าวใหญ่ ขาตะเขียบดี เล็บครับผม ความสูงเท่าไหร่ครับพี่
136ครับผม
136ครับผม ตัวแม่นะครับเด้อตัวแม่ สำหรับตัวแม่นี่136อ้ายแล้วว่า เบื้องหน้าเบื้องตาซะก่อน ลำตัวครับผม
สูงยาว
ลำดีครับผม ยาวดีดีค่อยแม่นี่ หางพั่ว หางพั่วดีหางลึกครับผม หางลึก บ่ให้เบิ่งบันท้ายมันตื่
เอามันย่างดีๆ
นตากล้อง นี่ครับท้ายครับ
เอออยู่ดีๆ
โอ้ท้าย ตูรู้ดีครับ ท้องจักเดือนแล้วพี่
ต้อง3 เดือนกับ11มื้อ
3 เดือนกับ11 มื้อ
ครับ
ท้องเบิ่มพันล้านเนาะครับเนาะ
ครับเบิ่มพันล้าน
รับประกันท้องบ่พี่
ท้องแน่นอนครับ
รับประกันท้องเนาะ
ครับ
รับประกันท้อง
ท้องแน่นอน
ผสมหลอด
ผสมหลอด
โอ้ยาวครับกล้วยแม่นี่ยาวหางลึกหางลามครับผม หางลึกหางลาม เบิ่งสันหลังเด้อครับเด้อ เบิ่งสันหลัง มันท้าย หางลึกหางลามโอ้หางยาวครับกล้วยแม่นี่ ท้องเบิ่มพันล้านนี่มีใบยืนยันเอกสารบ่ครับใช่ครับ
มีครับ
นี่ค่ะ
โอ้ครับผมครับครับ นี่เด้อครับเด้อ เอกสารยืนยัน เบิ่มพันล้านพี่ธนายเยี่ยมนะครับ ใบพร้อมหลอดครับผม ท้องจักเดือนกับพี่3 เดือนที
3 เดือน 7 มื้อนี่แหละครับ
3 เดือน 7 มื้อ ครับมือทับมือหยังก็อยู่ในนี้แหละครับ ใบพร้อมหลอด ครับนี่คือเอกสารยืนยันนะครับเด้อ เก็บไว้ครับ ตัวนี้เพิ่นว่าลูกเบิ่มเนาะ
ครับ
ลูกติดแม่มา
ลูกติดแม่มา
ว่าเป็นลูกเบิ่ม นี่ครับ FC เบิ่งเอาเด้อครับเด้องามอยู่ งามตัวนี้หนา เดี๋ยวผมถ่ายรายละเอียดในตัว ให้เบิ่งครับผม คุ้นดีอยู่ครับคุ้นดีอยู่บ่ตื่นผม เงาหางใหญ่ครับผม เงาหางใหญ่ หนาครับ ควายตัวนี้ ควายเถือกตัวนี้หนา หน้าเขาเปิดดีดีครับ เราแลเบิ่งหน้าเขากันนะ หน้าเขาเปิดครับผม ควายเถือก ได้จักเดือนกับพี่10 เดือนติ
ครับ10 เดือน
10 เดือน หน้าเขางามครับ นี่เด้อครับเด้อตัวลูกชาย เปิด ราคาพร้อมแม่ครับผมแม่ท้อง3 เดือนกว่าเนาะพี่เนาะ
ครับ
เปิดราคาพร้อมลูกชาย ไปแล้ว ราคาไหนพี่
17ครับ
17คือ170,000ป่ะครับ
ครับผม
170,000
ต่อได้
ต่อได้เนาะครับเนาะ
ครับ
สามารถต่อรองได้ หน้าเขาเปิดดีๆครับแม่นี่ หน้าเขางาม เอาพี่ไปเก็บครับครบนี่
ครับ
170,000ครับผมต่อรองได้
จดช่องบ่มีพ่อบ่ต้องเอาแล้วจ้ะ
เอาบ่จ้ะ ตายบ่เพิ่นว่าบ่มีพอ
ฮะ เอาคือเก่าหั่นล่ะครับมันแต่มันท้องบ่
เนาะ ท้องสิออกเดือนนี้ล่ะเบิ่งดูน่ะ
ท้องที่ออกแล้วล่ะใกล้สิ
โอ้
ท้องน่ะ
ออกแล้ว
เอามามาเอามาบ่มีพอบ่เป็นหยัง
จ้ะเพิ่นทับตูแล้วเจ้าของควายเพิ่นว่าบ่ได้ทับรอดเพิ่นซื้อตูบ่ทับ
เฮาก็เว้าไปตามมัน
จ้า
รายละเอียดที่เพิ่นเว้ามานั่นล่ะ
จ้าเห็นว่าสิออกแล้วน่ะท้องน่ะ <laughs> สิออกเดือนนี้ละ ยุงไข่หมดแล้วน่ะ เพิ่นทับตูมาตูซื้อน้ำเพิ่นมา แล้วบ่ได้ทับรอด นี่ปะ แล้วลูกเด้อ
มาแล้วครับแม่ที่สามครับผม
น่ะนุ่มไข่หมดแล้ว
แม่ที่สาม เป็นเสื้อสายบ้างไดครับไอ้
อ้าว
ไปบ้านนั้นบ้าง
เสื้อสายจังได๋เหรอไว้บ้านนี่แหละครับ
ความสูงครับผม
พื้นบ้านตัวนี้
สูงร้อย
ร้อยประมาณ138สูงกว่าหมู่อยู่
138
มันอ่างมันคือเตี้ย
ครับผม ครับ ท้องจักเดือนครับ
ห้องซื้อคลอดเดือนนี้แหละครับเนี่ย
โอ้ครับครับครับสิคลอดเดือน
นมไข่แล้ว
เบิ่งถ่ายครับ
ไข่กันลุบแล้วนะนมไข่แล้ว
หางพัวดีๆครับ เบิ่งลำตัวครับผม ลำตัวยาวอ้างดีครับผมควายแม่นี่
พูด
อ้างดี สิออกไปไว้นี่เด้อ FC เอ้ยผู้ใด หาควายไปเลี้ยง จับเชือดหน่อยอ้าย เบิ่งอัตลักษณ์ในตัวควายครับ
ออกเดือนกุมภานี่แหละ
เรือบุกเผาใหญ่ครับผมขาสีเขียบ สวย เรียบงามครับผม เอาหน้าเขาลงหน่อยไอ้ มึงหน้าเขาได้ครับโอ้หน้าเขาเปิดดีครับควายแม่นี่ หน้าเขางามเด้ หน้าเขางาม หน้าเขาเปิดดี ควายอ่างดีอ่างใหญ่อ่างลึกครับผม ควายท้องสิออกแล้ว เปิดราคาได้ครับ
เปิดไว้100,000ครับตัวน่ะ
100,000ครับผม 100,000ต่อรองได้บ่ครับ
ครับได้แน่เล็กน้อยตัวน่ะ
ควายลูกที่เท่าใดนอควายเฮานี่
ไว้ลูกซีในท้องครับ
โอ้ครับผม แม่ยังบ่ทันได้เฒ่าเด้อหน้าสดๆอยู่เนาะ
ครับ
เบิ่งหน้าใหม่ครับโอ้หน้าเขางามครับผม หน้าเขางาม เอา พิจารณาเอาเด้อครับเด้อ 100,000 บาทต่อรองได้ครับผม เพิ่นทับตัวมาบ่ครับ
ครับทับโต
ทับตัวมา เราว่าเราเก่ามาจากเพิ่นอีกเทื่อนึงคือกัน แต่สองโคมนั่นมีใบเอกสารยืนยันเบิดทุกแม่ครับผม เบิ่งท้ายไหมโอ้หางพัวหางเลือกหางลามดีเทิงกล้วยแม่นี่
หยุดค่อยๆนะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ อันขอเบอร์มาอีกนะพี่ ขอเบอร์อีกเทื่อนึงนะ
080161
080 161
0448
0448
ครับ ซื้อกอบครับ
พี่กอบเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ สามารถติดต่อพี่กอบได้เด้อครับ เด้อ มักตัวใดก็โทรมาสอบถามรายละเอียดนำเพิ่นได้ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ